สวัสดีครับ ก็มาพบกันในช่วงบ่ายแก่ๆแล้วนะครับ 16:11 น.นะฮะ ของวันเสาร์ที่ 26 เมษายน ปี 2025 นะครับ ในภาพ wallpaper นะฮะ เป็นภาพแตกๆนะครับ เพราะว่าผมไปหาไฟล์ต้นฉบับไม่เจอนะฮะ ไม่รู้ว่าฮาร์ดดิสก์ที่เคยเก็บไว้มันเสียหรือว่ามันเปิดไม่ได้ เสียดายมากเลยนะครับ เป็นวันนี้ในอดีตนะฮะที่ผมไปทริปในเรื่องงานเนาะนะครับ กับทางบริษัทนะฮะที่เกาหลีใต้นะครับ วันที่ 26 เมษายน ปี 2005 นะครับ คือ 2005 20 ปีมาแล้วครับนะฮะก็ไปครั้งแรกเกาหลีใต้นะครับ ก็ผ่านฉลุยฮะไม่มีปัญหาอะไรตอนนั้น เพราะภาษาอังกฤษก็พูดได้ แล้วก็บอกเขาว่าอะไรยังไงนะครับ อันนี้ฮะเป็นคนในพระราชวังเคียงบกอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวผมให้พาไปดูในบันทึกการเดินทางนะฮะ เสียดายภาพแตกนะครับ อ่ะนี่ฮะ ในตอนเลื่อนขึ้นไปดูนิดหนึ่งนะครับ ไปดูงานเกาหลีใต้ตอนหนึ่ง เกือบลืมไปว่าเคยไปเกาหลีนะฮะ วันแรกนะครับ 25 เมษายน 2548 ตอนนี้ 2568 20 ปีพอดีนะครับ นะฮะ นี่ฮะ นั่งการบินไทยไปนะครับ ไปเช้าวันที่ 25 นะฮะ อันนี้สนามบินอินชอนนะ ลงอินชอน ก็อากาศเย็นๆฮะ หิมะเพิ่งจะละลายนะครับ แต่ตอนกลางวันก็ร้อนแหละนะฮะ ผมขอไล่ไปยาวๆเลยเนาะ อันนี้ครับไปพระราชวังเคียงบกกุงนะฮะ อันนี้พาโนรามานะฮะ นี่ฮะ ภาพนี้ครับ ภาพนี้นะครับ โอเค อ่ะ ผ่านไป ไปต่อนะฮะ คือผมต้องการที่จะมาทำคลิปในตอนที่ให้ชื่อว่าคุณต้องการเป็น1ใน10หรือ9ใน10ของตลาดหุ้นนะครับ คุณเป็นคนเลือกเองนะฮะ1ใน10หรือ9ใน10มันหมายความว่าไงนะฮะ ย้อนกลับไปก็10 20 ปีแล้วแหละนะฮะน่า20 ปีกว่านั่นแหละนะครับ ผมก็ฟังเข้ามานะครับ เล่นหุ้นใหม่ๆนะครับ แล้วก็เล่นไม่กี่ครั้งแล้วหายไป เขาบอกว่าในตลาดหุ้นนะครับ จะมีผู้ชนะและหลงเหลืออยู่ในตลาดหุ้นเพียง1ใน10ใน10 คนเนี่ยมีแค่คนเดียวนอกนั้น9 คนนี่คือออกจากตลาดไปนะพูดง่ายๆก็คือแค่ 10% นะฮะคือบ่งบอกถึงว่าเฮ้ยมันรอดยากนะในตลาดหุ้นที่จะอยู่ยืนยาวนะฮะก็ฟังตามนั้นว่าโอ้มันก็คงโหดจริงๆแหละไล่มาเรื่อยๆไล่มาเรื่อยๆจนโอเค5 ปี 6 ปี หลังโควิดหลังออกจากงานก็เข้ามาเล่นหุ้นเต็มตัวจนล่าสุดก็ เล่นหุ้นเป็นอาชีพนะฮะ นั่นแหละฮะก็จริงฮะก็จริงถูกต้องเลยนะครับถูกต้องเลยในกรณีที่ว่าคุณต้องการอยู่รอด มันยากมากนะฮะ มันเป็นเปอร์เซ็นต์แค่ 10% แล้วผมคิดว่าอัตราส่วนนี้ ก็น่าจะยังเป็นอัตราส่วนที่ใกล้เคียงนะฮะ แต่ อาจจะเป็น 15% หรือ 20% ด้วยซ้ำไปผมว่าคนเก่งเยอะนะฮะแต่อย่างน้อยก็คือก็ยังเป็นส่วนน้อยของคนทั้งหมดแล้วฮะ เพราะอะไรนะฮะไม่ว่าจะเป็นไอ้นี่คร่าวๆนะผมอารัมภบทคร่าวๆ ไม่ขายไม่ขาดทุนซื้อหุ้นปันผลเมื่อ คุณมองไปในอดีตว่ามันปันผลสูงแต่คุณไม่เคยมองในปัจจุบันและอนาคตว่ายอดขายมันลดลงมันอาจจะพื้นฐานเปลี่ยนนู่นนี่นั่นนะฮะก็หุ้นอสังหานั่นแหละ หุ้นเดิมๆผมไม่อยากบอกชื่อหุ้นซึ่งจริงๆบริษัทเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกแต่แค่พวกคุณ ที่ไปยึดติดตรงนั้นน่ะนะครับคุณไม่ปรับตัวไงนะฮะถ้าคุณเป็นคนค้าขายทำธุรกิจคุณไม่ปรับตัวอย่างนี้คุณเจ๊งไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ยังมีคนดื้อด้านนะคนดื้อด้านซื้ออยู่แล้วก็มองว่าฝันถึงปันผล 10-20% หรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะโอเค อ่ะนั่นแหละสำหรับผมตอบได้เลย ผมต้องการเป็น1ใน10นะฮะแล้วคิดว่า เป็นอยู่เป็นแล้วนะฮะแล้วก็จะเป็นต่อไปนะครับ วันศุกร์นะฮะวันศุกร์ผมไม่ได้ทำคลิปเพราะว่าคิดว่าไม่มีอะไรมากทำคลิปแค่ ไอคลิปสั้นๆเปรียบเทียบ3โบรกเกอร์เนาะอ่ะ มา SCB ฮะเอาอีกแล้วนะฮะเอาอีกแล้วเขย่าเมาอีกแล้วนะครับ โอเคแหละเรื่องไอ้ GDP โตต่ำมันจริงๆมันก็มีมานานแล้วแหละนะฮะ แต่รายใหญ่ก็กลัวแต่คราวนี้รายใหญ่ที่ขายไปเพราะว่าเขาได้มา112ไง111 112เขาขาย116มันก็ไม่แปลก แต่อย่างน้อยก็จะลดลงมาแค่หนึ่งช่องนะ แต่ผมความฝัน117คง หรือ118ตอนแรกตั้งไว้119ผมเปลี่ยนแล้วมันคงเป็นไปไม่ได้แล้วนะฮะ ก็เลยไปเปลี่ยนก่อนปิดตลาดนะเพื่อจะได้อยู่ในคิวนะฮะ116 2,000 2ไม้นะฮะเป็น 4,000 เอ้ย 116.5 นะครับ 2,000 2ไม้ 4,000 นะครับขายไว้ตั้งขายไว้117ก็ 2,000 2,000 3,000 นะฮะแยกเผื่อจะโยกย้ายหรืออะไรก็ว่ากันไปรวมแล้วเฉลี่ย 116.81 116.8182 เขียนแบบตรงๆเลย 37,000 นะครับ จากเดิม 28,000 นะฮะก็ได้มา 9,000 ก็ไม่เยอะหรอกเพราะว่าหุ้นเหลือไม่เยอะแล้วนะฮะขายล็อกกำไรไปแล้วดีแล้วแหละที่ผมออกคลิปมาว่าทนรวยทนรวยทนรวยแล้วต่อด้วยล็อกกำไรล็อกกำไรล็อกกำไรนะฮะอันนั้นก็ถูกต้องนะครับ โอเค มาต่อกันที่เสี่ยวมี่นะฮะเสี่ยวมี่ก็ไปรับนะครับ ดีที่ไปรับตามนี้นะฮะมันขึ้นในช่วงเช้าแต่สุดท้ายมันผ่อนแรงไปปิดที่ราคาเดิมแต่จริงๆหุ้นแม่มันลบ 1% นะ หุ้นแม่ลบ 1% นะครับ ผมชักแปลกใจว่า มันพักฐานไม่ไปต่อโอเคเข้าใจได้เพราะมันมา10กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วดีนะที่ผมขายไปเมื่อวานนะฮะ แม้ว่าจะขายไป 20.5 นะฮะของสตรีมมิ่งแล้วก็ 20.6 กับ 20.7 ของดามผมก็ว่าโอเคแหละนะฮะการ save เพราะว่าอย่างที่บอกเสี่ยวมี่มันลงทีมันเอาตายเลยนะฮะอันนี้ก็ไปรับมาแบบประมาณนี้แล้วก็ที่ตั้งไว้ผมเอาออกหมดผมจะไม่ตั้งแบบมั่วซั่วแล้วนะมันรู้ มันคล้ายๆหุ้นแบบ ถ้าให้เปรียบเทียบในหุ้นไทยพวกเจมาร์ทอะตระกูลเจมาร์ท แบบขึ้นไวลงไวประมาณนั้นนะครับแต่ที่ไม่เหมือนพวกเจมาร์ทเพราะว่าเขากำไรมันกำไร จริงๆไง ในการขายพวกเครื่องใช้ไฟฟ้ามือถือแล้วก็มาเป็น รถ EV เนาะโอเคอันนี้ TTB ไม่มีอะไรฮะผมทดสอบไอ้ ค่าธรรมเนียมค่าคอมมิชชั่นเนาะก็100หุ้นไม่มีอะไรฮะ แล้วก็ Tencent ก็มีอยู่เมื่อครั้งกันเมื่อวันก่อน 20.2 มันน้อยฮะปิด 20.8 ขึ้นไป peak ที่ 20.1 นะฮะโอเค ในแอปดามนะฮะ แอปดาม บ่นนิดนึงเรื่องไม่ประทับใจเงินขายคืนนะขายคืนหุ้นบอกว่าจะเข้ามาวันที่ 25 นะฮะเมื่อวานนี้ก็รอรอรอจนไม่เข้านะแต่ระบบบอกว่าเข้าแล้วนะฮะ กลายเป็นว่าเงินสดผมยัง เป็น 25,000 เท่าเดิมนะฮะมีเงินรอเข้าอีก 800,000 900,000 ก็ยังไม่เข้าสักทีผมต้องโอนเงินจาก บัญชีส่วนตัวมาเข้าแอปดามเพื่อไปซื้อกองทุนนะครับเนี่ยฮะนะฮะเงินมาเหลือ 21,000 มันจะไปซื้อกองทุนได้ไง ผมมองว่าตอนแรกผมจะยอมแพ้ไอ้หุ้นเทคอเมริกานะแต่มาคิดดูอีกทีหนึ่งเฮ้ยมันกลับทิศแบบ บวกมา 3-4 วันถึงจะเข้าช้าก็ขอมีส่วนร่วมนิดนึงละกันนะฮะเข้าช้าเดี๋ยวว่าต้องออกเร็วนะฮะไม่อยู่จนถึง ปลายพีคนะครับอันตราย ก็เข้าไปอย่างละแสนละแสนแล้วก็ผลปรากฏว่าก็QQQM นะครับบวกไป 1% เมื่อคืนนะฮะมันบวกก่อนหน้านี้มา 3% 2% นะฮะ ให้ดูแล้วกันนะฮะ QQQM นะฮะ1วัน 1วันมันบวก 1.13 นะฮะระหว่างวันมันก็ตุ้นนู่นนี่นั่น5วัน5วันเนี่ยฮะเนี่ยมาบวกมันบวกมาตลอดเลย5วันเดี๋ยวดูเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วกัน เนี่ยฮะ5วันมันบวกมาเท่าไหร่เนี่ย 7% แล้วอะนะฮะGoogle ก็ประมาณนี้นะ 8% Microsoft ก็ 7% จะมีเจ้า Tesla ที่ แกะดำในที่นี้ก็คือมันเก็งกำไรนะผมไม่ได้อ้างอิงอยู่แล้วผมไม่เล่นอันนี้ละ นะฮะ Meta ก็ 12% Apple ก็ 5% เอ้ย 6% ประมาณนี้ใกล้เคียงกัน Nvidia น่าจะมาก 12% อ่ะอันนี้ผมเข้าอันนี้ ผมเข้ากองทุนอันนั้นก็คืออันนี้เนาะอ่ะโอเค แล้วก็เราก็มาดู1ปีนะฮะ เนี่ย พีคมัน222เนาะ2220อ่ะให้ดูรายละเอียดนิดนึง อยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ไปตรงนี้เนาะ เท่าไหร่วะเหลือ 14% เอาแหละ ขอให้ได้แค่ตรงนี้เดี๋ยวก่อน ตรงนี้เท่าไหร่ ของ่ายๆ203ไอ้ตรงนี้แล้วกันนะฮะ203จากจุดนี้นะฮะ203อ่ะเท่าไหร่ 4% ผมก็โอเคแล้วแหละนะฮะ คือมันก็ยังเสียวๆว่าแต่ถามว่า มันเนี่ย แต่ก่อนหน้านี้ผมไปเข้าตรงนี้แล้วขายนะก็โอเคคิดว่ามันจะไปต่อไม่ไปต่อแฮะนะฮะ ตรงนี้อ่ะตะลุมบอลเนี่ยก็เข้าตรงนี้นะ โอ้แล้วก็เฮ้ยมันบวก 4% ก็ดีใจเอ้ามันลงมาอีก 5% เฉยเลยลง 4% นั่นแหละ ก็มาขายวันนี้นะฮะ แล้วก็ไม่เข้าต่อเพราะว่ามันลงมาอีกนะครับกลัว พอมาลงมาวันนี้วันที่21เนาะอาทิตย์ที่แล้ววันจันทร์เนี่ยมันก็ขึ้นมาแล้วก็ขึ้นมาเรื่องผ่อนคลาย trade war กับจีนใช่ไหมแต่ทำนี่ปั่นหุ้นจริงเลยนะฮะ อ่ะอันนี้ผมควรเข้านะหรือวันพุธเนี่ยสุดท้ายเข้าวันนี้ก็ยังดีนะ เอาเศษเนื้อข้างเคียงก็ยังดีเนาะโอเค กลับมาที่นี่ฮะ ก็ ในดามก็จะมีเสี่ยวมี่500ขำๆนะฮะ ไม่เป็นไรแล้วก็ TTB ที่ทดสอบนะฮะทดสอบค่าคอมนะฮะ SCB ผมไปเข้าที่116นะฮะตั้งขาย117จะเอา1ช่อง มันมาไม่ถึงมันไปถึงแค่ 116.5 แล้วสุดท้ายปิด116ก็โอเคยังไม่เป็นไรช่างมัน กองทุนรวมก็อย่างที่บอกผมโอนเงินเพิ่มเพื่อไปซื้อนะเพราะว่าเงินมันไม่เข้าสักทีนะเงินขาย นะครับไม่ว่าจะเป็น SCB หรือ Xiaomi นะฮะอันนี้กองทุนจีนที่มีอยู่เดิมนะฮะ สังเกตว่าผมขายแล้วนะฮะอันนี้ขายแล้วขายเมื่อวันศุกร์นะฮะมันออก NAV เรียบร้อยแล้วก็ได้กำไรขึ้นมานะฮะ ก็368นะบวกกับต้นทุนเดิม4089พูดง่ายๆคือได้กำไร 8,900 นะฮะก่อนหน้านี้ได้กำไรประมาณหมื่นนิดๆนะฮะก็โอเคตีตื้นมานิดหนึ่งนะฮะก็ขายล็อกกำไรก่อนรู้สึกว่า เหมือนกับหุ้นจีนทำไมมันไม่ขึ้นนะฮะ <laughs> ชักเสียวๆขายไว้ก่อนดีกว่าให้เหลือต้นทุนแค่ 40,000 แค่นั้นเองก็จะได้ 36,000 กลับมานะฮะ โอเคเดี๋ยวไปดูมาดูแดชบอร์ดกันนะครับอันนี้มันขึ้นวันปัจจุบันนะวันเสาร์แต่จริงๆมันคือ ของวันศุกร์นะฮะศุกร์ที่ 25 นะครับ เงินในส่วนของแอป Streaming 248 กระเตื้องขึ้นมาแล้วนะฮะแต่ก่อนหน้านี้มัน 251 ใช่ไหม5051 ลงไปนิดนึงจาก ไอ้เจ้า SCB มันลงไป 1 ช่องนะปิดที่ 116 นะฮะถือว่ายังพอทนอยู่นะฮะเพราะว่าผมไปได้กำไรมานิดนึงตอนที่ไปจับหุ้น ตอนช่วงเช้านะตั้งไว้ 115.5 แล้วไปตั้งขาย 116.5 โป๊ะเชะนะฮะ ซื้อได้แล้วไปขายได้พอดีเลยก่อนที่มันจะลงมานะฮะก็ถือได้ว่า ได้มา2ช่อง1บาทกับ ขายไป 2,000 ก็ เท่าไหร่อ่ะ 2,000 คูณ1บาทก็ 2,000 เนาะหักค่าธรรมเนียมนู่นนี่นั่นก็อาจจะเป็นประมาณ 1,800 ถือว่าโอเคแหละนะฮะ ก็ช่วยมาได้แล้วก็แอปดามฮะ เมื่อวานมันประมาณ 30,000 ใช่ไหมไม่ใช่เมื่อวานซืน 30,000 แล้วลงมา 23,000 ตอนนี้ขึ้นมาจากการขายล็อกกำไรของกองทุนจีนเป็น 26,000 นะฮะต้องอย่างนี้นะครับโอเคได้กลางๆนะฮะแต่ไม่หลุดไปที่ลบติดลบ 20,000 อีกแล้วนะอันนี้ต้องล็อกให้ได้นะฮะ กำไรถ้าตราบใดที่เรายังไม่ขายมาเป็นเงินสดมันจะคือกำไรทิพย์นะฮะ มันสามารถหายได้ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นถึงจุดจุดหนึ่งแนวต้านหรืออะไรก็แล้วแต่หรือขึ้นมาแบบว่า เรารู้สึกว่าเฮ้ยมัน panic อ่ะซื้อแบบ panic อ่ะ FOMO อ่ะกลัวตกรถอ่ะเรามีของอยู่แล้วแล้วเรากำไรเยอะเราก็ควรขายนะฮะขายเป็นบางส่วนก็ได้บางส่วนในที่นี้ผมหมายถึงว่าต้อง 50% ขึ้นไปนะ 60-70 นะไม่ใช่ 50-50 หรือ 30-70 นะฮะโอเค อันนี้ก็มาดูกันอันนี้เป็นอะไร เป็น NDQ กับ Mega 10 นะของอเมริการอเข้าพอร์ตอยู่นะฮะ ส่วนอันนี้กองทุนจีนกับ DR Xiaomi ผมจับมารวมกันนะฮะ30,000 10,000 แล้วก็ 10,000 รวมแล้วเป็น 50,000 นะฮะไอ้นี่กำไรที่เหลืออยู่ของกองทุนจีนนะฮะกับ Xiaomi นิดๆนะฮะเพราะว่าเราล็อกกำไรไปแล้วนะฮะ ส่วนอันนี้ของ SCB นะฮะหายไป1ช่องก็ติดลบไป195 หรือ 0.17% นะฮะ อันนี้จะเล่นขำๆนะครับ แล้วก็ผมจะเล่นหุ้นไทยในดามไม่มากแล้วเพราะรู้สึกว่า เวลา T บวก2เนี่ยเวลาขายแล้วก็เงินจะเข้าบวกอีก2วันมันไม่เข้าตามปกตินะ ผมรู้สึกว่าแอปมีปัญหาในตรงนี้ นะครับผมเลย ไม่ค่อยชอบนะ โอเคกลับมาดูที่ 6 หลักฮะ 589372 เมื่อวานมัน 592 ใช่ไหมหรือ 590 เนี่ยแหละนะฮะก็ 590 มั้งโอเคนะฮะถือว่าลงมานิดนึงแม้ว่าจะลงมา 1 ช่องนะฮะถือว่าดีมากเลยนะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่ามีไอ้เจ้าไอ้กองทุนมาช่วยไงแล้วก็ บวกกับเงินที่ผมได้กำไรจากการไปรับ 115.5 2,000 หุ้นแล้วไปขาย 116.5 เล่นสั้นนะฮะระหว่างวันนะได้มาช่วยนะฮะมันลงไป 1 ช่องมันควรที่จะไปหายไปหลายพันนะเพราะฉะนั้นถ้ามันกลับมา 116.5 แบบเดิมอะจาก ราคาเมื่อวานมัน 58590 มันจะกลายเป็น 595 ได้กำไรมาอีกนะถือว่าโอเคเลย ส่วนอันนี้นะฮะระยะยาวลบ 10.89 นะฮะโอเคนะฮะโอเคถือว่ายังอยู่นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกราฟกันครับ นะฮะ ถือว่ากลับมายืนที่เดิมนะครับใกล้เคียงมากที่จะถึง600,000อยู่แล้วนะฮะนิดนึงนะมาดูภาพขยายนะครับนะฮะ ภาพขยายคืออันนี้นะฮะก็คืออันนี้แหละนะฮะนิดนึงนะครับ หายไปแค่ 1,000 2,000 เองนะฮะ หวังว่าวันจันทร์น่าจะสามารถทะลุได้นะครับคราวนี้ ผมอยากให้ ดูกันแล้วก็ผมจะสรุป year to date นะครับ เสมือนกับจะปิด 4 เดือนแรกเลยละกันนะฮะโอเคมันอาจจะไม่ครบแหละเพราะว่ามันปิดแค่ถึงวันที่ 25 เมษายนนะมันเหลืออีก 28 29 30 ใช่ไหมอีก 3 วันไม่เป็นไรผมจะให้ดูนะฮะให้ดูว่า year to date ถ้าดูตามกราฟเนี่ยแน่นอนผมเป็นบวกนะฮะถามว่าบวกเท่าไหร่ไปดูตัวเลขกันครับนี่ครับเพื่อน ผมบวกมานับจาก ต้นปีนะ year to date 3.5 แล้วก็คราวนี้ ผมก็เลยไป ให้ดูอันนี้ฮะ ให้ดูเปรียบเทียบกับเซต นะครับเปรียบเทียบกับ SET Index แล้วปรับเปลี่ยนเป็น year to date เนาะ นะครับ แล้วเปรียบเทียบกับเจ้า SCB นี่ฮะนะครับ SCB นะพอเปรียบเทียบ 2 อันเสร็จปุ๊บมันจะเซตให้เป็นเปอร์เซ็นต์โดยอัตโนมัตินะฮะ นั่นก็คือถ้าเราดูดัชนีเซตตั้งแต่ต้นปี ลบ 17.41% นะฮะนะครับ ส่วน SCB ลบ 1.28% นะครับ SCB ยังลบนะฮะแต่ลบไม่เยอะแต่ผมอะ บวก 3.53% เป็นไงฮะ เยี่ยมกว่าใช่ไหมปรบมือเย่นะครับโอ้โห ไม่มีใครชมต้องชมตัวเองนะ เพราะว่าความสามารถของตัวเองนะครับ กลับมาให้ดูนะ กลับมาให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะนี่ฮะกลับมายืนที่เดิมนะฮะขึ้นเสร็จแล้วก็ลงลงลงไม่ย่อท้อนะฮะลงมา 444 นะขึ้นไปนะครับดู ภาพขยายที่เป็น year to date นะฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บกราฟอันนี้นะครับ 3.5% นะคิดดูก็แล้วกันนะฮะซึ่งเปรียบเทียบกับเจ้า SET Index กับ SCB นะครับนั่นแหละฮะที่จะเอามาฝากกันในบ่ายแก่ๆของวันเสาร์ที่ 26 เมษายนนะครับโอเคครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ